สวัสดีค่ะ พบกับครูการนารีธรรมคอนบุรี กับรายวิชาชีววิทยา สาม วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อโครงสร้างและการเจริญเติบโตของใบ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนักเรียนสังเกตไหมคะ ว่ามีลมแรงมาก ใบไม้ก็ร่วงหล่นลงมา และนักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าใบพืชเหล่านี้ ในแต่ละชนิดจะมีโครงสร้างและการเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในเรื่องนี้กัน ไปกันเลยค่ะ ในการเรียนครั้งนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียน หนึ่ง อธิบายโครงสร้างภายนอกของใบพืช สอง เตรียมสไลด์พืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตัดตามขวาง ศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ และบันทึกรูปจากกล้องจุลทรรศน์ได้ สาม อธิบายโครงสร้างภายในของใบพืชใบเลี้ยงคู่ และใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตัดตามขวาง สี่ อธิบายหน้าที่ของใบพืช โครงสร้างและการเจริญเติบโตของใบจะประกอบไปด้วยเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างภายนอกของใบ สอง การเตรียมสไลด์ใบพืชตัดตามขวาง สาม โครงสร้างภายในของใบพืช สี่ หน้าที่ของใบ โครงสร้างภายนอกของใบ ใบพืชทั่วๆไปจะประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเราเรียกว่าก้านใบหรือเพทิโอ ก้านใบด้านหนึ่งจะติดอยู่กับส่วนที่เป็นลำต้นหรือว่ากิ่ง อีกด้านหนึ่งจะติดอยู่กับส่วนที่เป็นแผ่นใบ บริเวณซอกก้านใบก็จะพบตาตามซอก ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอาจจะมีหรือไม่มีก้านใบก็ได้ เนื่องจากว่าส่วนของก้านใบมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแผ่นหุ้มส่วนที่เป็นลำต้น เราเรียกว่ากาบใบหรือว่าลีฟชีท เช่น กล้วย ข้าวโพด ส่วนที่สองเราเรียกว่าแผ่นใบหรือเบรด แผ่นใบจะมีลักษณะแผ่เป็นแผ่นแบน ความหนาขนาดและรูปร่างในพืชแต่ละชนิดก็แตกต่างกัน การที่แผ่นใบมีลักษณะแผ่เป็นแผ่นนี้ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการรับพลังงานแสงเพื่อนำมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และช่วยในการระบายความร้อน นอกจากนี้ในส่วนของแผ่นใบยังประกอบไปด้วยเส้นใบ เวน ซึ่งเส้นใบจะมีลักษณะแตกแขนงไปทั่วทั้งแผ่นใบ โดยเส้นใบที่มีขนาดใหญ่จะอยู่ตรงกลางแผ่นใบเรียกว่าเส้นกลางใบหรือมิดลิฟ ต่อจากเส้นกลางใบเหล่านี้ก็จะมีเส้นใบและเส้นใบย่อย ซึ่งจะมีขนาดใหญ่เล็กลดหลั่นกันไป การจัดเรียงตัวของเส้นใบที่แตกแขนงไปทั่วทั้งแผ่นใบ ก็ทำให้เราสามารถจัดจำแนกการเรียงตัวของเส้นใบได้สองแบบ แบบที่หนึ่งเราเรียกว่าแบบตาข่ายหรือ netted venation ซึ่งจะพบในพืชใบเลี้ยงคู่ ลักษณะก็จะเป็นเส้นใบที่แตกแขนงเหมือนกับตาข่าย เช่น มะม่วง ฝรั่ง แบบที่สองเราเรียกว่าแบบขนานหรือ parallel venation ซึ่งจะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โดยการขนานก็จะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นการที่เส้นใบมีการขนานจากโคนก้านใบไปที่ปลายใบ เช่น ไผ่ แบบที่สองเป็นการขนานออกจากเส้นกลางใบไปที่ขอบใบ เช่น กล้วย นอกจากนี้ในพืชบางชนิดอาจจะพบโครงสร้างที่เรียกว่าหูใบหรือสตีผู้ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของใบที่เจริญเติบโตมาพร้อมกับใบ แต่ว่าเขาเจริญเติบโตได้เร็วกว่า ลักษณะของหูใบอาจจะมีลักษณะเป็นแผ่นหรือเป็นริ้วก็ได้ ก็จะทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลใบที่ยังอ่อนอยู่ เราสามารถพบได้ในพืชบางชนิด เช่น กุหลาบ ชบา ประเภทของใบเราสามารถจำแนกประเภทของใบตามจำนวนแผ่นใบที่อยู่บนก้านใบได้สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเราเรียกว่าใบเดี่ยวหรือ simple leaf เป็นใบที่มีแผ่นใบหนึ่งแผ่นอยู่บนก้านใบ ซึ่งลักษณะของแผ่นใบอาจจะมีรูปร่างแตกต่างกัน เช่น มะม่วง มันสำปะหลัง สอง ใบประกอบหรือ compound leaf คือใบที่มีแผ่นใบหลายๆแผ่นหรือใบย่อยอยู่บนก้านใบ โดยที่ก้านใบย่อยเหล่านั้นจะไม่มีตาตามซอก ก้านใบย่อยของใบพืชพวกนี้อาจจะเห็นชัดเจน หรือมีแต่สั้นมาก หรือไม่มีเลยก็ได้ ตัวอย่างพืชเช่น อัญชัน มะขาม และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาในส่วนของโครงสร้างภายนอกของใบ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปเตรียมสไลด์ใบพืชตัดตามขวางทั้งพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวเพื่อที่จะได้ศึกษาโครงสร้างภายในกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการนารีนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในห้องปฏิบัติการชีววิทยากัน หัวข้อของการเตรียมสไลด์ใบพืชตัดตามขวาง เพื่อใช้ในการศึกษาโครงสร้างภายในของใบพืชใบเลี้ยงคู่ และใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ประกอบไปด้วย กล้องจุลทรรศน์ ตัวอย่างใบพืชนะคะก็จะมีตัวอย่างใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ตัวอย่างใบพืชใบเลี้ยงคู่ แผ่นสไลด์พร้อมแผ่นปิดสไลด์ ใบมีด เข็มเคียร์ พู่กัน น้ำสีที่ใช้ในการย้อมครั้งนี้ก็คือสีซาฟานิน บีกเกอร์พร้อมน้ำ และหลอดหยด สุดท้ายก็คือกระดาษทิชชู่ เพื่อไว้ใช้ทำความสะอาด สำหรับขั้นตอนการทำกิจกรรม ให้เรานำพืชตัวอย่างพืช ถ้าใบพืชนั้นมีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะคะเราสามารถที่จะม้วน โดยม้วนใบไม้ตามความยาวให้แน่นเป็นท่อนกลมตัดปลายข้างหนึ่งทิ้งไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของความยาวใบและใช้ใบมีดโกนตัดตามขวางใบที่ม้วนให้ได้ชิ้นบางๆที่สุดเท่าที่จะบางได้ แล้วก็นำไป แช่ในน้ำย้อมสีของเรา ในส่วนถ้าเป็นพืชที่มีความหนาอย่างเช่นใบว่านกาบหอย ให้ตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆพอจับได้ถนัดโดยให้มีความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรยาวสามเซนติเมตรโดยให้มีเส้นกลางใบอยู่ตรงกลาง และใช้ใบมีดโกนตัดตามขวางของใบให้ได้ชิ้นบางๆจำนวนหลายๆชิ้น จากนั้นก็นำไปใส่ในน้ำสีย้อมของเรา ต่อมาให้นำแผ่นสไลด์มาและหยดน้ำลงบนสไลด์ หนึ่งถึงสอง หยดใช้พู่กันเลือกชิ้นส่วนของใบที่สมบูรณ์และบางมาใส่ที่หยดน้ำปิดด้วยแผ่นปิดสไลด์ในการปิดเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศให้เอียงแผ่นปิดสไลด์ประมาณ สี่สิบห้า องศาและใช้เข็มเขี่ยช่วยพยุงค่อยๆวางแผ่นปิดสไลด์ลง เมื่อเราได้สไลด์นะคะเราก็เอามาวางบนกล้องจุลทรรศน์นะคะโดยให้นักเรียนใช้กำลังขยายต่ำสุดนะคะเพื่อดูรายละเอียดและก็เลือกชิ้นส่วนที่บางที่สุดนะคะ จากนั้นค่อยนะคะใช้ความละเอียดที่สูงขึ้นเพื่อดูรายละเอียดของภาพนะเมื่อเห็นภาพชัดเจนแล้วให้นักเรียนนะคะทำการวาดภาพหรือบันทึกภาพนะคะการบันทึกภาพของนักเรียนนักเรียนสามารถอาจใช้โทรศัพท์มือถือ ในการถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ สำหรับขั้นตอนการเตรียมสไลด์พืชตัดตามขวางก็จะมีเท่านี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาผลการศึกษาไปเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างโครงสร้างภายในของใบพืชใบเลี้ยงคู่และใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวว่าเขาจะมีโครงสร้างและการจัดวางเรียงตัวของแต่ละชั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างภายในของพืชกันเลยค่ะ โครงสร้างภายในของใบพืชใบเลี้ยงคู่และใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเมื่อตัดตามขวางจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือ epidermis กลุ่มที่สองคือ mesophyll และกลุ่มที่สามคือ vascular bundle เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเยื่อในแต่ละกลุ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง Epidermis อยู่ชั้นนอกสุดประกอบไปด้วยเซลล์ผิว เซลล์คลุม เซลล์ข้างเคียงเซลล์คลุม ผิวด้านนอกของ epidermis จะมีสารคิวตินเคลือบเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำ ใบที่เป็นแผ่นแบนจะมี epidermis ด้านบน เรียกว่า upper epidermis และ epidermis ด้านล่าง เรียกว่า lower epidermis ส่วนใหญ่ปากใบจะพบมากที่ epidermis ด้านล่าง โดยบริเวณถัดเข้าไปจากปากใบ อาจพบช่องอากาศหรือ air space สอง มีโซฟิล อยู่ระหว่างชั้น epidermis ด้านบนและด้านล่าง ประกอบด้วยเซลล์พาเรนคิมาที่มีคลอโรพลาสต์จำนวนมาก จึงทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง ในพืชใบเลี้ยงคู่โดยทั่วไปจะพบเซลล์มีโซฟิลรูปร่างแตกต่างกันสองแบบ แบบที่หนึ่ง พาลิเซดมีโซฟิล มักอยู่ติดกับ epidermis ด้านบน ประกอบด้วยเซลล์พาเรนคิมา รูปร่างยาว เรียงตัวเป็นแถวตั้งฉากกับผิวใบ ภายในเซลล์มีคลอโรพลาสต์หนาแน่นมาก แบบที่สอง spongy mesophyll อยู่ถัดจากพาลิเซดมีโซฟิลลึกไปจนถึงชั้น epidermis ด้านล่าง ประกอบด้วยเซลล์ที่มีรูปร่างไม่แน่นอน ช่องว่างระหว่างเซลล์กว้าง จนมองเห็นเป็นช่องอากาศ ภายในมีเซลล์คลอโรพลาสต์หนาแน่นเช่นกัน แต่น้อยกว่าพาลิเซดมีโซฟิล ใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีโซฟิลมักประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีลักษณะคล้ายกัน ไม่สามารถแยกเป็นพาลิเซดมีโซฟิลหรือสปองจี้มีโซฟิลได้เหมือนพืชใบเลี้ยงคู่ สาม Vascular bundle Vascular bundle ของพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยว จะมีหลายกลุ่มเรียงเป็นแนวระนาบเดียวตามแนวแผ่นใบ Vascular bundle ขนาดใหญ่อยู่บริเวณเส้นกลางใบ ที่เหลือมีขนาดเล็กลดหลั่นกันไป อยู่บริเวณเส้นใบและเส้นใบย่อย ประกอบด้วยไซเลมและโฟเอม ในพืชบางชนิดที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว จะพบเซลล์ bundle sheath ล้อมรอบ vascular bundle เช่น ข้าวโพด อ้อย จากที่ครูอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของใบ นักเรียนพอจะอธิบายได้ไหมคะว่า โครงสร้างและการจัดวางเรียงตัวของเซลล์ในเนื้อเยื่อชั้นต่างๆของใบ มีความสัมพันธ์กับหน้าที่ของใบอย่างไร ลองทบทวนดูนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้ว อย่าลืมเอาคำตอบเหล่านี้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ สำหรับหัวข้อถัดไป เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของใบกันค่ะ ใบพืชทั่วๆไปจะเป็นอวัยวะที่มีลักษณะแผ่เป็นแผ่นแบนและมีสีเขียวเข้ม จึงทำหน้าที่เกี่ยวกับการจับพลังงานแสง แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการแลกเปลี่ยนแก๊สและการคายน้ำของพืช นอกจากนี้ใบพืชบางชนิดยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเพื่อไปทำหน้าที่เฉพาะอย่าง ตัวอย่างเช่น ใบมือเกาะ Tendril Leaf เป็นใบที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปช่วยในการพยุงลำต้นและยึดเกาะ ตัวอย่างเช่น ถั่วลันเตา ใบดักจับแมลง Carnivorous Leaf เป็นใบที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อดักจับสัตว์ที่มีขนาดเล็ก เช่น หม้อข้าวหม้อแกงลิง กาบหอยแครง ใบเปลี่ยนไปเป็นหนาม สปาย ซึ่งจะพบในพืชที่เกิดขึ้นในที่แห้งแล้ง โดยใบจะมีการลดรูปไปเป็นหนาม เพื่อลดการคายน้ำและป้องกันสัตว์ที่จะมากัดกิน เช่น กระบองเพชร ใบสะสมอาหาร Storage Leaf เป็นใบที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อสะสมน้ำและอาหาร ลักษณะใบก็จะอวบอ้วน เช่น ว่านหางจระเข้ หอม และเนื้อหาตรงไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถที่จะย้อนเข้าไปศึกษาในวิดีโอการสอนได้อย่างตลอดเวลา แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ